สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับพิเศษนะ ออกทุกๆวันนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ้าวเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษออกเจ็ดสามสามเจ็ดห้านะครับเข้าไหมเมื่อวานนี้เจ็ดสามสามเจ็ดห้านะครับ ให้ห้าหกเจ็ดนะครับอืมโอ้มาห้ากับเจ็ดเลยมาเจ็ดกับห้าเลยเด้งเลยนะครับ ให้เด่นห้ากับหก รองเจ็ดนะครับมันมาห้านะครับ เฉพาะสายรูดนะถึงจะได้กินนะสายเจาะเนี่ยมักจะพลาดนะครับบอกไว้ก่อนนะให้ระมัดระวังด้วยสายรูดสายรูดได้กินสายเจาะได้แห้วนะครับกินแห้วเหมือนกันนะครับประมาณนี้เพราะว่ามันชอบมาคู่กันนะครับประมาณนี้พยายามรูดดีที่สุดนะครับเมื่อวานนี้เจ็ดสามสามวันนี้เจ็ดห้านะครับวันนี้จะเป็นอะไรก็มาชมกันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจนะครับ มาชมกันได้เลยครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับอ่าตัวเดิมป่ะ ตัวเดิมกับเมื่อวานนี้ไหมห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับเจ็ดนะครับแปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งสองห้าห้าสองนะครับ อ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับตามนี้นะครับหา ลูดวิ่งก็ห้ากับเจ็ดนะครับส่วนใครชอบหกก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับอืมอืม ฮานอยพิเศษนะนะครับอันนี้คือคู่เจาะนะครับคู่เจาะมักจะพลาดนะบอกไว้ก่อนนะครับทางที่ดีคือลูดนะครับลูดดีที่สุด เราลูดทุกตัวแล้วเราค่อยมาตัดตัวที่เราไม่ชอบออกก็ได้นะครับประมาณนี้ครับห้ากับหกนะครับเน้นที่ห้านะครับ ครับประมาณนี้คิดว่าห้าไม่มาหรอกมันจะมาตัวรองอ่าหกกับเจ็ดนี่แหละประมาณนี้นะครับอ่าพิจารณาดูนะครับอ่าครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมาเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อืม